วิ่งแปดครับ วิ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ วิ่งแปดครับ
วิ่งจากล้านครับ
วิ่งล้านหนึ่งได้สามล้าน
โตใดเราพ่อให้วิ่ง
แปดครับแปด
สวัสดีค่ะ
คุณพ่อคำพันธ์
ครับผม
เสียงดังฟังชัด
ครับ
พ่อคำพันธ์
โอ้ดัง
เพราะ
พี่น้อง
ไกล
งวดที่แล้วเป็นยังไงก็ได้ยินข่าวว่าโอ้ยแตกถล่มทลาย
ถามเราเราได้ย่างบ่
บอกะ เพราะมันก็นั่นอยู่เขาอยู่ครับเพนเลยผมอ่ะ เรากับคนบางคนผมก็ได้ยินน้องผมบอกแบบตรงๆเพนว่าปล่อยหลายผมผมก็ปล่อยหลายผมก็เป็นศาสตราจารย์เนาะเออผมก็มีกันมีรุดเนี้ย
จ้า จ้า อืม
นี่นะครับผม
แต่ว่างวดนี้คือจังได้ยินว่า จองป้ายแดงเหรอ
คือผมนี่มาหาผมนี่ผมได้รถเงินที่ส่งรถ
อืม คันฝันเห็นผู้หญิงคนนี่
ครับผม
มั่นใจได้เลยว่า
ครับ งวดวันหนึ่งเก้าหาวันหนึ่งเห็นบ่
ค่ะ
อ่างวดเก้าหาฟันว่า แม่ยิ่งเพิ่นเลยถามผมถามว่าแม่ยิ่งปิ้งปลาบ่ปิ้งปลาโอ้ว่า นั่น ปิ้งปลาเพิ่นปิ้งปลาดังไฟผิงกันอยู่กำลังหนาวละผมเลยถามว่าเอามาบ่มันคนคือหมู่เจ้ายืนอยู่นี่เอา แม่ยังว่าปิ้งปลาเอ้ยปิ้งปลาเนาะโอ้ยว่าแม่นว่าปิ้งปลาว่ามีดจังเดียวโอ้ยมันให้มันผมมีเงินมีทองก็เพิ่นเนาะ
จ้า
ผมได้เงินหลายอยู่
เอามาเว้างวดนี้บาดนี้พ่อ
ครับ งวดนี้คืนแรกผมฝันว่ามียิ่งเมื่อยืนอยู่ย่างเขามาใกล้ข้างผมอยู่ข้างนี้
งวด
ยืนซ้ำนี่ละ มันขึ้นที่สองมาฝันว่า พ่อปลาปลาคอตะบักลูกกวนนะย่านทางที่โอเอเนี่ยครับผม
จ้า
รูเรียรูเรียอยู่ นี่นะ
บาดนี้
บัดนี้
ตีเลขตัวใดล่ะพ่อ
อันนี้เนาะเลขนี่ปลาเนี่ยบ่
ค่ะ
ปลานี่เป็นแปด ปลาเป็นแปด ห้าแปดแปดห้านี้บอกครับผมถ้าเป็นผมมีเงินหน่อยที่ผมวิ่งหมื่นหนึ่งก็ได้ได้สามหมื่นวิ่งล้านหนึ่งได้สามล้านแปดนี่นี้บอกเลยครับบอกกับพ่อมช่วยหลักสิบ
งวดใดพ่อ
อุ้ย
งวดเลยนะครับผม
หมดวันที่สองนี่บอกพ่อ
ครับผม
บอกฮอดหมองอยู่แม่นบ่ดิ
ครับ
อุ้ยเห็นแต่ว่าขี่รถลงมาเห็นอีหยังก็บ่
ว่าผมเห็นทะเบียนรถ
ค่ะ
เออผมมีบ่น้องหัวใจกูผมมีบ่น้องรถผมจะนั่งผมจับทะเบียนรถไม่เห็นเรื่องว่า
อืม
ค่ะ
แล้วเลขตัวนี้ผมก็จับจองมาแล้วลอตเตอรี่ห้าใบแล้ว
ค่ะ
ตัวใดพ่อ
แปดห้าห้าแปดกลับกันพร้อม
เห็นแต่ว่ามักหลายถ้าเป็นผู้หญิงว่าจังไหนก็บ่
งวยผมคุบรถผมไล่กวาดรถผมยังไงติดเป็นติดคุกอ่ะแม่นเอามา
ตัวนี้ล่ะ
ครับแปดห้าห้าแปดนะครับผม
อ่าโธ่มักหลายไหล
ครับงวดนี้ละนี้บอก
งวดนี้หนีบ่ออก
ครับผม
ถ้าแม่นเป็นผู้หญิงหนีพ่อว่าอะไรคุบ
ว่าไล่คุบแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ยิ่งเห็นว่าแม่นแล้วมีบ่น้องว่าแม่น
สิคุบได้
แม่น
นี่เดี๋ยวเขา
อยู่บ่
รถเจ้านั่นล่ะสิแม่นมาเห็น
โป้รถจอดอยู่แถวนี้รถ
โต
รถเจ้า
ทะเบียน
พ่อ
ใดล่ะพ่อ
ฮะ
หนีบ่ออก
พ่อสิคุบได้อยู่บ่
แปดห้าห้าแปด หกห้าแปดสามตัว
ตัวไหนนะ
เอาให้ไปเลยลักลอย
หืม
สามตัวตัวไหนนะครับ
หกห้าแปดครับ
สามตัวหกห้าแปด
กลับน้ำเนี้ยซื้อเรียกก็เห็นซื้อซื้อกลับพร้อม
หกห้าแปดหกห้า
ค่ะ
ห้าแปดแปดห้า
เก้า
ยิ่งบนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยว
หืม
อืม
บอกเขาลงบอกไปพร้อมไม่ต้องนั่นทุกคน
วางได้ก็พ่อ
บอกเอฟซีทุกคนทั่วประเทศ
ค่ะ
ล่างบ่เอาเอาบนอย่างเดียว
โตได้บนอย่างเดียวพ่อ
ให้มาให้ซื้อเลขให้บ่มีแปดนั่นแต่ผู้นั้นบ่ได้เงินเรื่องงวดนี่ ครับผมบอกล่วงหน้ามาเลยให้แม่นผมมีเงินที่วิ่งแสนหนึ่งได้สามแสน
วิ่งตัวใดพ่อ
แปดแสนแปดล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดมาล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผม นี่ว่าออก
หนีบ่ออก
อามันอามันง่วงพ้วยนี่ที บอกว่าลุกลุกมันก็บ่ลุกมันคือมันอยู่แล้ว
โอ้
มันอยู่แล้ว
ครับผม
ไว้เร็วว่าเถอะไป
ครับอยู่แล้ว
อืม
อยู่สั่งมั่งบ่พ่อ
ครับผมโอ้ล้านเปอร์เซ็นต์ผมโอ้แม่นแล้วว่าผมฝันสามขึ้น
อ๋อ
สองขึ้นสามขึ้นซ้อนว่าป้าโทป่าเนี่ยว่าแม่นเด้อว่า
ปลาเป็นแปด
ป่าคอตะบักโลผมตะบักเที่ยเดี๋ยว ว่าป่าอะไรเนี่ยว่า
ค่ะ
ผมยังขึ้นมาโอ้ผม ผมฝันใหญ่เนาะว่าฝันเห็นป่าเนาะผมมึกขึ้นก่อนผมก็ฝันเห็นป่า
ว่าจังใดก็พ่อคือว่าได้ยินจองรถป้ายแดง
โอ้ยผมกับเนี่ยผมผมไปอุดรเนาะ
ค่ะ
โอ้ผมก็ไปอู้รถผมก็ไปจับมึงผมผมมึง ทะเบียนผมก็ย่างไปมึงในรถนั่นละ พวกเซี่ยวถามขายตัวนี้หลายไหมอันนี้นี่สี่ประตูพอร์ตเนี่ยเก้าแสนสี่หมื่น
อืมขั้นนั้น
นี่นะ ฮะ
มากหลายแมันบ่ขั้นนั้น
โอ้ยผมมักตัวไม่นี่แล้ว
อ๋อ
มักหลายมันงาม
อืม
มันงามครับ
ค่ะ
ไอ้มันมีเงินกับห้วยจำล่องไว้ว่าจะออกมาเงินจำเขาแล้วว่าหาหกหมื่นนี่ งาม
พ่อมีโตกันอยู่บ่ครับพ่อ
ตัวกันคือหาเก้าครับผม
กันห้าเก้า
ครับ
เน้นๆนี่ตัวใดก็พ่อ
ห้าแปดแปดห้า
ห้าแปดแปดห้า
ครับ
ครับ
ตัวกันคือหาเก้า
พ่อมั่นใจหลายปานใดพ่อ
สำซื้อผมพันเปอร์เซ็นต์คือไปเลยล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
โอ้
ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับผม อย่าลืมแปดหานะเด้อ
อย่าลืมตัวใดพ่อ
ได้ขอครับ
อย่าลืมตัวใดค่ะ
แปดหาครับผม
เน้นๆดูสามตัว
หกห้าแปดหกแปดห้า
สองตัว
บนยังเดียวล่างบ่เอาล่างบ่เจียว
ล่างบ่เกี่ยวเอาบนอย่าง
ยิ่งบนไปเลย
หกแปดห้า
เดียวบ่
ครับผม
โอ้หก
เวลาผมซื้อว่าพันนี่ละพันแท้ว่าไม่ซื้อนั่น
เปลี่ยนจากพันเป็นเท่าใดก็พ่อ
ล้าน
ล้านหนึ่งให้ล้านหนึ่งเอา
โอ้
วิ่งล้านได้ล้าน
ครับ
มีคำท้าว่าพร้อมพันงวดนี้
หมอว่าท่าบ่บ่ท่าผมก็ได้ยินเงินมั่นใจแล้วผมจะให้มันหวานมืออื่นเนี่ยตัวออกเลขเนี่ย
มันใจปานนั่นบ่
อืม
ครับผมผมมั่นใจเลย
พ่อ
อยากให้ออกมืออื่นเนี่ย
นะครับอันนี้ก็ธรรมดามันมันถึงเวลามันก็บ่ออกมาถึงว่าเวลามันเย็ดยังไงกำฟ้าบ่ยุ่ง เขามาแล้ว
มันออกมื้ออื่นจังไดเงินไว้เนาะพ่อเนาะ
ครับผมมันก็ ยากอยากได้มันยากน้ำมันตัวนี้เลยละ
นั่นออกหลายเลย
อย่างน้ำมันปัจจัยสี่นี่ละ
พ่อ พ่อรับประกัน
ครับ
พ่อให้เบอร์โทร เอฟ ซี ออกพ่อ
ให้ครับผมจุดจุดรถ
เอาจดจด
ผมเฮ็ดมันจำเป็นหรอก
ครับ
ครับผม
พ่อจำเบอร์ได้อยู่บ่ครับ
บอกผมจำว่าได้หรอกผมมันนั่นเห็นบ่ให้มันมียิ่งงวดมันเนี่ยมียิ่งมาผมผมผมถามมียิ่งมามียิ่งมาปุ๊บผมฝันว่าตัวนั้นไปกับปิ้งปลาไอ้มียิ่งผู้นี้มาหามาหาผมยำไรเนี่ยตี ห่วย
บ่เหลือ
มึงว่ามันบอกผมว่าผมให้ผมผมผมจำได้งวดที่ผ่านมาเนาะ ห้าเจ็ดห้าเก้ามันออกเลยออกเก้าห้างวดนี้คือกันมาอีก เอาสาธุเด้อยาที่ปทุมมา
งวด งวด
จองป้ายแดงแล้ว
เอาเอาไว้ผมป้ายแดง
จอง ตัวนี้บ่พ่อ
ครับผม
เอา
อ้าวโชว์ครับ
ไอ้ตัวจองป้ายแดง
ตัวไหน บานเบาเทือนไฟเบิดได้พ่อ
ไหนจองป้ายแดงตัวไหน
เว้าดังๆพ่อเว้าดัง
อ่านี่เด้อทุกคนเด้อ
เอาลงนะครับบางนาครับ
ประเทศไทยนี่ละผมให้ เอา
เอาลงอีกครับบางนานิดนึงโอเค
ชุดใดก็จองป้ายแดง
นี่นะครับหกห้าแปดนี่นะครับหกแปดห้านี่ละ
ชุดจองป้ายแดงค่ะ เอฟ ซี แม่นบ่พ่อ
ครับ
มั่นใจคักหลายเนาะ
ล้านเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์หมดละ
อาดผู้หญิงผู้นี้มาจากเทือแล้วพ่อใน
ห่วยมาสองเทียนี่ละ มาสองเทียเทียนั่นก็ยางจะมามาคอยบ่อยู่น้ำเจ้าออกมาผมก็มันออกมาสี่ห้าดิ
มาย่ำได้มาย่ำนั่นบ่
เออมายำได้เลยนะไม่แม่นแล้วมาต้องได้แล้วว่าผมนั่นเมื่อนั้นผมไปแล่นเขาอุดร
ค่ะ
หกห้าแปด
งวดที่แล้วนี่เลขเขาเก้าห้าบ่พ่อ
ครับผม
พ่อเอียงมาตั้งปี
ผมมาหาเก้าหาเจ็ดมันออกเก้าหา
งวดนี้ให้ตัวใดพ่อ
หกห้าแปดครับ
มั่นใจบ่
กัดไว้น้ำเนี้ยคือตัวขึ้นตัวลงละอยู่นี่อันนี่ละครับผม
ห้าแปดห้าเก้านั่นบ่พ่อ
ครับผม
โอ้ เก้าห้าให้ซื้อบ่กลับบ่
เก้าหาเนี่ยมันออกแล้วรับรองผมมาบ่ได้มีแต่ตัวกลับบ้านนี้ เก้าหาออกแล้วเนี่ยถ้าหาเก้าท่านได้ออกให้มันเป็นไปได้
คือบ่เขียนวิ่งแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์ในเล่านั่น วิ่งตัววิ่งแปด
วิ่งแปด
วิ่งแปดพี่บุญธรรม
ล้านเปอร์เซ็นต์
เราเน้นวิ่งได้บุญธรรม
วิ่งเล่าแปดนี่มาชั่วดิ
ไปแล้ว
โอเค
มาเขียนให้เรา
เอาปากกาเขียนเพิ่มประจุมปากกามา
วิ่ง
พอเอามาเขียนแปดนะจ๊ะ
ครับผม
เปอร์เซ็นต์